สวัสดีเมื่อชาว Step Geek นะครับวันนี้เรามี 2 ตัวที่น่าสนใจมากๆ มา review VS กันนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek ด้วยนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการ review มือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกด้วยนั่นเองทางซ้ายมือคือตัวแพงล่าสุดเลยฮะ htc U Ultra ฮะแล้วก็มี LG V20 ที่ดูใช้เป็นเครื่องหลักอยู่ตอนนี้เหมือนกันนะฮะวันนี้มันก็เหมือนกับเป็น flagship นะฮะของปี 2016 นะฮะอย่าง V20 แล้วก็เหมือนกับอันนี้ก็ยังไม่เชิง flagship นะฮะแต่ว่าก็เพิ่งออกปี 2017 นะฮะเรามาดูดีกว่าว่าตัวไหนเนี่ยมันจะถูกใจอะไรยังไงในตัวคุณหรือว่าตัวนัดุดอย่างไรบ้างมาชมกันเลย LG V20 นะฮะเปิดกล่องออกมาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามี การออกแบบกล่องนะที่ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ Life is good นะฮะ when you play more นะฮะลักษณะของเขาก็คือการเปิดแบบนี้ฮะเปิดออกมาอย่างนี้นะฮะตรงนี้มีหูฟังนะฮะ B&O นะฮะอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ หูฟัง B&O แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชาร์จนะฮะซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะนายดูดออกมาใช้แล้วนะฮะก็การชาร์จไฟเนี่ยมันก็เป็นแบบ9โวลต์ 1.8 นะฮะถามว่าเร็วไหมมันก็ไม่ได้เร็วปี๊ดปาร์ตอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ถือว่าเร็วก็คือถือว่าเป็น quick charge นั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วแบบเท่า VOOC ของ Oppo อะไรที่มันเร็วแบบบ้าพลังมากอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้จากประสบการณ์ที่ใช้เลยนะให้คิดดูว่าถ้าวันหนึ่ง VOOC ของ Oppo มันทำเป็น USB Type C จะเป็นยังไงมันจะน่าจะเจ๋งมากๆนะฮะหูฟัง B&O ฮะก็ นี่เลยฮะก็ดูสวยงาม นะฮะกล่องดูมินิมอลดีนะฮะ อ๋อสายเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับ B&O แล้วก็ หูฟังเขาจะเป็นแบบ in ear นะฮะเป็นแบบ in ear ด้วยนะฮะก็เขียนชัดเจนว่าเป็น B&O ฮะ Bang and Olufsen นะฮะก็เดี๋ยวเราจะได้ทดสอบเรื่องการฟังเสียงด้วยนะฮะสำหรับวันนี้อ่ะออกมาเลยแล้วกันเรียกว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็มีชื่อเสียงด้านการใช้เสียงมานานนะอย่าง HTC นะฮะส่วนทาง V20 เองก็มีการจับมือร่วมกับแบรนด์ที่ต้องบอกว่าระดับโลกนะฮะอย่าง Bang and Olufsen เนี่ยเดี๋ยวเรามาได้ดูกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะวิธีการปิดนี้ก็จะยากหน่อยนะฮะมีคู่มือแบตเตอรี่นะฮะจะมีแบตเตอรี่แยกได้ซึ่ง V20 จะถอดแบตเตอรี่ได้นะฮะโอเคฮะนั่นคือ V20 ฮะต่อไปเรามาดู htc U Ultra บ้างดีกว่านะฮะแกะมาก็จะมีเครื่องฮะ มีเครื่องอยู่นะแล้วก็มีหูฟังนะฮะของ HTC ที่ต้องบอกว่าตอน HTC 10 เนี่ยทำเอาไว้ได้แบบโหดเหี้ยมเยี่ยงปีศาจยิ่งนักนะฮะสำหรับ HTC นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะตัวนี้ก็ใช้รูนะฮะแบบ USB Type C ด้วย นะฮะ ผ้าเช็ดนะฮะ มีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำฮะ แล้วมีเข็มจิ้มซิมนะฮะทางนี้ ก็จะเป็น ที่ชาร์จนะฮะ แล้วก็ USB Type C เหมือนเดิมนะฮะหัวชาร์จตัวนี้ระบุว่าเป็น9โวลต์ 1.7 นะฮะเท่าที่ลองชาร์จดูเมื่อคืนทั้งคู่ นะย้ำว่าทั้งคู่เลย ไม่ได้เร็วต่างกันเท่าไหร่นักแล้วก็ไม่ได้เร็วเท่า VOOC ของ Oppo เช่นกันนะฮะแต่ว่าละมีชาร์จเร็วมาก็ดีแล้วนะฮะก็ตามแบบฉบับ Quick Charge 3.0 เขาแหละฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะนี่คือ htc U นะฮะ Ultra นะฮะแล้วก็ LG V20 นะฮะ และตอนนี้ทั้งสองเครื่องนะฮะก็มาอยู่หน้านะดุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือ htc U Ultra สีน้ำเงินนะฮะ ต้องบอกว่าสวยมากๆจริงๆ สวยแบบอลังการงานสร้าง โอ้โห สวยแบบโคตรสวยนะฮะ พูดอย่างนั้นเลยดีกว่า ส่วน LG V20 เนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องของดีไซน์เยอะนะฮะว่าดีไซน์มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่สำหรับนดุดเนี่ยนดุดว่ามันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ถามว่าสวยไหมนดุดว่ามันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ก็ถามว่าแย่ไหมนดุดว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเป็นเรื่องของรสนิยมนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะออกแบบนะฮะอย่างที่คุณเห็นเลยนะว่าเป็นแบบ liquid surface นะฮะ มันจะเหมือนแบบเป็นน้ำเป็นกระจกนะฮะ แบบดูเงาเงาวับวับนะฮะ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยสวยมากๆ ข้างล่างจะมี USB Type C ฮะ แล้วก็มีลำโพงฮะ แล้วก็มีไมโครโฟนฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นเสาสัญญาณเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งจะเห็นว่าการออกแบบข้างหลังเนี่ยเสาสัญญาณจะไม่มีการพาดผ่านตรงนี้แล้วนะฮะ แต่ว่าจะไปอยู่ นี่ฮะ เหมือนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะแทนนะฮะ ข้างบนมีที่จิ้มซิมนะฮะ ไมโครโฟนตัดเสียงนะฮะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเพิ่ม Memory Card นะฮะ เดี๋ยวลองดูกัน ตัวนี้จะเป็นแบบ Hybrid Slot ฮะ เป็น Hybrid ก็คือซิม2เนี่ยจะนี่ฮะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็น Micro SD card นะฮะ ในช่องที่ 2 แล้วก็ใส่ซิม 2 ได้นะ เป็น Hybrid Slot นะฮะ ซึ่งจะแตกต่างจาก LG นะฮะ ซึ่งนะว่าทาง HTC เนี่ย ถ้าจะถอดซิมออกมาจะต้องใช้เข็มจิ้มซิมฮะ แต่ทาง LG เนี่ยสามารถที่จะเปิดฝาหลังนะฮะ แบบนี้ฮะตรึบออกมานะฮะ แบบนี้ฮะ ก็เปิดฝาหลังมาปุ๊บนะฮะ ถ้าเป็น LG เนี่ยจะเห็นว่ามุมนี้นะฮะจะสามารถใส่ซิม 2 ได้นะฮะ แล้วก็ใส่ซิม 1 ตรงนี้ แล้วก็ใส่ micro SD card ได้โดยไม่ต้องเลือกนะฮะว่าจะใช้ซิม 2 หรือใช้ micro SD card ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะฮะ และอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่เนี่ยสามารถถอดได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เองเนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ LG V20 นะที่ทำให้คนหลายๆคนนั้นตัดสินใจซื้อ LG V20 ไปนั่นเองนะฮะสำหรับด้านข้างนะ HTC เนี่ยจะสามารถใช้ปุ่ม power นะฮะในการปลด จริงๆแล้ว HTC สามารถที่จะเคาะหน้าจอ 2 ครั้งเพื่อเปิดได้นะ แต่ว่านดุดไม่ได้ตั้งไว้นะ ตั้งเป็นแบบดันขึ้นมานะฮะ ก็ตัวจอเนี่ยดูสวยเลยทีเดียวนะฮะ การออกแบบต่างๆเนี่ยมันดูดีมากๆ อยากให้ทุกคนค่อยๆดูมันนะฮะ อย่างละเมียดละไมนะฮะ นี่คือ HTC ฮะ งานมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะมันจะแบบ มันจะพิเศษนะฮะ มันจะพิเศษกว่าคนอื่นเสมอนะฮะ ที่สำคัญที่สุดของ LG เนี่ยจะเป็นปุ่ม power นะฮะ อยู่ตรงนี้แทนนะฮะ แล้วก็ทั้งสองหน้าจอเนี่ยฮะจะเห็นว่ามี second screen ทั้งคู่เลยนะฮะ แต่ว่าเท่าที่นดุดรู้เนี่ยเหมือน LG มันจะทำมาก่อนนะ นะฮะ ก็ออกมา เรียกว่า เหมือนจะเป็น pattern เดียวกันนะฮะทำงานได้เหมือนกันนะฮะใน 2 ตัวนี้ก็เหมือน HTC ทำตามมากกว่านะเราว่านะอ่ะ สำหรับตัวนี้ก็น้ำหนักฮะน้ำหนักเรื่องของน้ำหนักเนี่ย HTC ตัวนี้ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะฮะคือเป็นโทรศัพท์ที่ถือแล้วเนี่ยมีน้ำหนักเลยอะถือนานๆนี่ตกใส่หน้านี่มีดั้งหักกันบ้างอะฮะอันนี้ก็อยู่กลางๆฮะไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไป ตกใส่หน้าก็น่าจะดั้งเบี้ยวเฉยๆแต่ไม่ถึงกับหักอะไรเงี้ยนะใช้งานทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าฮะทั้งสองตัวนี้เนี่ยสเปคนะฮะก็เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะฮะตัวนี้จะเป็น Snapdragon 820 นะ ส่วนทางซ้ายมือเราจะเป็น Snapdragon 821 อย่างที่ว่ามันออกมาทีหลังนะฮะ จริงๆแล้วทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยนะฮะอยู่ในความเร็วเนี่ยต้องบอกว่าเร็วมากอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าทาง Snapdragon 820 และ 821 เนี่ยมันค่อนข้างเร็วมากนะฮะ การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยถือว่าเร็วนะฮะ แต่ HTC เองก็มีตัว Second Screen ที่ เรามาดูดีกว่าว่าทำงานได้คล้ายๆกัน อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการตั้งนะฮะแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยนะฮะแล้วก็แบบกดเข้าไปได้เลยเหมือนกันนะฮะปัดไปอีกนะฮะก็จะเป็นอันนี้มี อุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวนะฮะจะมีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มี music ฮะเพลง นะ step อันนี้ตั้งได้เยอะนะจริงๆแล้วมันตั้งได้อีกนะฮะเราตั้งค่านะฮะเราก็ไปที่เมนูนะฮะคือทาง LG เองก็ทำได้เยอะฮะเข้าไปที่ setting นะฮะแล้วก็ second screen นะครับตัวของ HTC เองก็มีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวให้ดู ไปที่คำว่า dis on นี่ฮะเมื่อกี้ฮะ second display ฮะ secondary display นะฮะ ก็จะมี ให้ใช้งานนะฮะในตัวของเขาเรียกว่า second screen ทั้งสองนะฮะจะเห็นว่า LG เนี่ยจะมี Quick Contact เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะฮะ Music Player ก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็มี Recent App นะฮะแอปที่เปิดไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าตัว HTC นี่เหมือนจะไม่เห็นนะฮะมี Upcoming Plan นะฮะ Upcoming Event นะฮะ ตัว LG จะมี Signature มี Quick Tools นะจะเห็นว่า LG นั้นมีเยอะกว่านะฮะมีเยอะกว่าต้นฉบับนะฮะมีเยอะกว่ามากนะฮะ สามารถเปิด Toggle ได้เหมือนกันนะฮะ สามารถสลับได้นะฮะว่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังนะฮะ แบบนี้ฮะ ตัว LG เองก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ยฮะก็เหมือนกับสลับขึ้นลงขึ้นลงได้เหมือนกันนะจ๊ะว่าจะทำอะไรก็ทำไปนะฮะสำหรับปุ่มของ HTC ครั้งนี้นะฮะจะมีปุ่มออกมาอยู่ข้างนอกด้วยนะฮะแตะแล้วกดไม่ได้นะใช้วิธีแตะเอานะฮะการใช้งานทั่วไปเรื่องของจอภาพต่างๆเดี๋ยวเรามาดูเรื่องจอภาพเรื่องแรกเลยละกัน1 2 3นะฮะจะว่าการทำงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างดี เดี๋ยวเราจะดู ตัวเสียงลำโพงด้วยกันนะฮะ เอาเครื่อง HTC ก่อน HTC เนี่ยลำโพงจะออกคู่นะฮะ คือตรงนี้
ฉันยังคงเดินต่อ
แล้วก็ตรงนี้นะฮะออกคู่
ฉันยังไม่ลง ยังจดและจำเรื่องราวที่ผ่านมาและ hey ยังไงฉันก็ยอมรับ
เสียงดังฮะ เสียงค่อนข้างดังเลยทีเดียวฮะ ก็ถือว่าดังฮะแล้วลำโพงก็ออกตรงนี้นะฮะแล้วก็ออกตรงนี้ด้วยคู่กันนะ LG ของเรานะฮะ จริงๆ LG เนี่ยมีปัญหาอยู่นิดหน่อยเหมือนกันตอนที่นดุดเล่นเกมเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าพอเล่น ROV อย่างเงี้ยมือมันจะไปบังลำโพงฮะแล้วเสียงมันจะมิดหายไปเลยขนาดเอาไว้ข้างบนแล้วนะมันก็ยังบังอยู่นะฮะ อ่ะลองดู
ราวที่ผ่านมาและ hey เธอคงจะเดินต่อเพื่อเจอสิ่งนั้น ที่เธอไม่ อยู่ในฝัน ของเธอและฉัน
ก็เท่าที่ฟังดูนะฮะเปิดน้ำไม่ได้ฮะโดนลิขสิทธิ์ตัว HTC เนี่ยลำโพงเสียงจะดังกว่านะฮะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ เรื่องของจอภาพนี่จริงๆแล้วมัน ก็พูดยากอยู่นะ การแสดงผลสีดำนะฮะของทั้งสองตัวหรือว่าการแสดงผลสีต่างๆเนี่ยเอาจริงนะดุดว่าตัว HTC เนี่ยจะมีคอนทราสต์ที่สูงกว่าคือจอสีจะเข้มกว่านะฮะอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่เห็นว่านี่คือสี นะฮะ สีออกมาเข้มมากนะฮะแล้วก็การแสดงผลสีดำต่างๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทาง HTC เองเนี่ยก็จะทำได้ สีจัดกว่านั่นเองนะฮะสีจะจัดกว่าก็ลองดูนะฮะสำหรับใครที่ชอบแบบไหนเพราะว่าแค่เรื่องจอต่างกันนิดๆหน่อยๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะฮะสำหรับปุ่มของ HTC เนี่ยนะฮะจะอยู่ข้างนอกเลยนะนั่ง back นะฮะแล้วก็ Recent App แล้วก็ปุ่ม Home นะส่วน LG เนี่ยจะอยู่ข้างในนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าปุ่มนี้อยู่ข้างในก็โอกาสที่จะเสียก็ ถ้าจอไม่แตกจนทัชไม่ได้ก็ยังสามารถใช้ส่วนอื่นได้อันนี้ถ้าแตกแถวๆนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทัชได้หรือเปล่าเพราะว่าก็ยังไม่เคยแตกนะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะฮะแต่แน่ๆปุ่มสแกนนิ้วอะไรเงี้ยก็จะ อยู่ตรงนี้นะฮะส่วน LG อยู่ข้างหลังคุณชอบสแกนนิ้วข้างหน้าข้างหลังมากกว่าน่าดูชอบอะไรก็ได้อะแต่ว่าข้างหน้ามันก็สะดวกดีเหมือนกันนะข้างหลังก็ได้นะก็ได้แหละมันแล้วแต่คนชอบนะฮะการถือต่างๆก็โอเคนะฮะเรื่องกล้องถ่ายภาพนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะตอนนี้เรามีน้ำผึ้งอยู่ขวดหนึ่งฮะ เป็นน้ำผึ้งจากงานชำร่วยแต่งงานของใครสักคนหนึ่งนะฮะของเพื่อนคุณโยโย่เนี่ยนะฮะอ่ะเราก็จะมาลองดูกันนะฮะ การจับโฟกัสต่างๆเนี่ยถ้าเป็น LG นะฮะก็จะมีเลนส์แบบ Ultra Wide นะฮะกับเลนส์แบบธรรมดาถ้ากดแบบ Ultra Wide ปุ๊บ มันจะกว้างมากฮะมันจะกว้างจริงจังมากส่วน HTC เนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะฮะก็นี่เป็นฟังก์ชันที่ดีนะฮะหลายๆคนคงทราบแล้วจากการดู LG V20 ไปนะฮะนี่ฮะระบบ auto focus เนี่ยจะโฟกัสแล้วจะมีเขียวๆขึ้นมาฮะว่าตรงไหนที่เราจับแล้วมันชัดบ้างนะฮะหลังจากนั้นก็กดตึ๊บนะฮะนี่คือทีเด็ดนะฮะของ LG V20 ฮะค่อนข้างโดดเด่นเรื่องของการโฟกัสนะฮะ แล้วความคมของภาพนี้ก็คือทำได้ดีมากๆนะฮะส่วนทาง HTC เองนะฮะชูจุดเด่นเรื่อง Ultra Pixel นะฮะก็คือถ่ายที่มืดได้ดี นะฮะแน่นอนว่า HTC 10 เนี่ยได้รับรางวัล Best of Step Geek ปี 2016 นะฮะในเรื่องของการถ่ายที่แสงน้อยนะฮะ ตัวนี้ก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะแต่จะเห็นเลยว่ามุมมันแคบกว่า LG เยอะมากแม้ว่าจะถ่ายแบบเขาเลยนะถ่ายแบบจากระยะเดียวกันเนี่ยจะเห็นเลยว่า LG เนี่ยมันเป็นมือถือที่มีเลนส์มุมมองที่กว้างกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะมากอย่าง LG เนี่ยนะดูถือแค่นี้นี่คุณได้ภาพแบบเยอะมากแค่นี้นะถ้าถอยมาอีกนี่ก็เยอะเลยถ้าเป็น HTC อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะ1 2 3ดูนะปึ๊บ นะฮะก็จะยังแคบกว่านะถึงจะยังไงก็ยังดูแคบกว่านะฮะแต่ว่ามันก็แคบกว่าแค่เล็กน้อยนะฮะไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็โอเคนะฮะเรามาดูโหมดของ HTC บ้างนะฮะมี Zoe นะฮะ Panorama นะฮะมีโหมด Pro นะฮะวิดีโอนะฮะ มีโหมดที่ชื่อว่า Rich Manual Controls นะฮะ and Raw Capture นะฮะ ก็คือเป็นโหมด Pro Camera นั่นเองนะฮะของ HTC ครั้งนี้ก็มีหลายอย่างให้เราเล่นนะฮะ มีถ่ายแบบไฟล์ RAW ได้นะถ่ายแบบ JPEG ได้นะฮะ โอเคนะก็สามารถปรับ ISO นะฮะ สูงสุด 3,200 นะฮะ 3,200 มี auto นะฮะ อันนี้เป็น shutter speed นะฮะ มี shutter speed แล้วก็มีระยะนะฮะที่คุณอยากจะโฟกัสนะฮะ จะเป็น macro หรือว่าจะเป็นแบบ landscape view ไกลๆนะ white balance นะฮะ ปรับแสง มีหมดฮะสำหรับโหมด Pro ของ HTC นะฮะ ถ้าเป็น ตัวอันนี้ฮะ ปรับได้นะฮะ แสงจะเอาฟ้าเอาเหลืองแค่ไหนได้หมด นะฮะ ตัวของ LG เองนะก็สามารถปรับแสงนะ ปรับ ISO นะฮะ ได้สูงสุด 3,200 เท่ากันนะฮะ แล้วก็มี shutter speed นะฮะ สูงสุดนะฮะ1ต่อ 3,200 แล้วก็ 30 วินาทีนะฮะ ตัวนี้ โอเค ปรับเป็น auto ไหม <laughs> นะฮะ ถ้าสมมติเราปรับผิดไปแล้วก็ปรับปุ่มนี้นะฮะแล้วสามารถถ่ายไฟล์แบบไฟล์ RAW ได้ด้วยนะฮะ กดปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็จะมี save as RAW เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ไม่มี ตัวนี้จะเป็นเหมือน ลูกเล่นฟิลเตอร์นะฮะ ของ LG เขา มาดูโหมดวิดีโอบ้างฮะ โหมดวิดีโอของ LG เนี่ย ก็สามารถปรับนะฮะ แบบ manual ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถอัดได้นะฮะ สูงสุดที่ 60 fps นะฮะ bitrate เนี่ยสามารถปรับได้ละเอียดมาก ปรับแบบ Hi-Fi การอัดเสียงก็ได้ โอ้โห เป็นไง เจ๋งไหม อลังการงานสร้างมาก อันนี้คือ LG นะฮะ ส่วนทางการอัดวิดีโอนะฮะ ของทาง HTC เนี่ยจะมีโหมดที่ชื่อว่า High Res Audio นะฮะ มี High Res Audio นะฮะ สามารถปรับนะฮะ เพื่อ อัดเสียงแบบ High Resolution ได้นะฮะ มี Quality นะฮะ สูงสุดนะฮะ แบบ 4K นะฮะ 4K ปรับค่า setting ฮะ ซึ่งในการอัดวิดีโอเนี่ยนะฮะ เบื้องต้นของ HTC เนี่ยนดุดไม่สามารถนะฮะ ที่จะหาการอัดวิดีโอแบบ 60 fps เจอเลยนะฮะ เหลือเชื่อมากฮะหาไม่เจอจริงๆฮะ เพราะตอนอัดไปเนี่ย รู้เลยว่าไม่ใช่ 60 fps แน่นอนนะฮะ ไม่ใช่แน่นอน นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูด้วยกันนะฮะ จะเห็นว่ามันไม่ใช่นะฮะ เนี่ย ไม่ใช่ 60 fps นะฮะ แต่ว่าคุณภาพภาพนี่คมกริบเลยนะ กริบเลยอะแบบคุณภาพแบบ เด็ดมากนะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่ 60 fps อยู่ดีนะฮะ ซึ่งจะแตกต่างจาก LG V20 นะที่สามารถทำ60 fps ได้นะฮะสำหรับกล้องหน้านะฮะของ HTC U Ultra นี่คือ 16 ล้านพิกเซลเลยนะฮะ แน่นอนว่าคมกว่า LG V20 เนี่ยเยอะมากๆนะฮะ สวยกว่าเยอะมากๆเช่นกันนะฮะ ดูดีแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่าที่มืดๆนี่ก็น็อกเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าที่สว่างๆนี่สบายนะฮะ ก็ความเนียนอะไรก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าถามว่ามุมมันจะไม่กว้างเท่า HTC 10 นะฮะ HTC 10 นี่มุมจะกว้างกว่ามากเลยอ่ะลองดู จะบอกว่า HTC รุ่นนี้ทำปุ่มมันแน่นมากฮะ เวลาเรากดเนี่ยต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะฮะ ก็ออกมาดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ความเนียนอะไรเนี่ย แหมมันได้อยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่เท่ามือถือจีนนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างดูดีมากนะฮะ ในที่ที่มีแสงสว่างนะฮะทำได้ดีมากๆเลยสำหรับ LG V20 นะ ถึงแม้ว่าจะดูเนียนสุดเท่าที่ LG เคยทำมาก็ตามแต่นะฮะ แต่ว่า มันก็ยังแบบเขาเรียกนะมันก็ยังไม่เท่ากับ HTC ในเรื่องความเนียนนะฮะแต่ว่าคุณจะเห็นว่าเลนส์วายนี่มันวายกว่าเยอะมากๆหนำซ้ำนะเราปลดปุ่มนี้นะฮะ มันจะกลายเป็นแบบอภิมหาอลังการแห่งความวายคุณดูดิ คุณดูเอาว่ามันแบบมันกว้างแค่ไหน มันกว้างแบบกว้างโคตรๆกว้างมากๆกว้างที่สุดในโลกาใบนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกเลนส์หนึ่งที่เอาไว้ใช้นะฮะในการที่จะถ่ายรูปต่างๆอย่างนี้เป็นตัวอย่างภาพถ่ายที่ดูถ่ายด้วย LG V20 คุณเห็นว่ามันกว้างจนแบบ ไม่มีใครกว้างเท่านี้อีกแล้วบนโลกใบนี้ด้วยกล้องหน้านะฮะและนี่คือจุดเด่นของ LG V20 ใครอยากได้กล้องหน้ากว้างๆกับการไปเที่ยวคนเดียวอยากได้วิวด้วยอยากได้อะไรด้วยรับรองว่า LG V20 ไม่ทำให้คุณผิดหวังในเรื่องของความกว้างทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะฮะรับรองว่าคุณจะต้องชอบมันอย่างแน่นอนมาถึงเรื่องของเสียงเพลงมาแล้วนะฮะเราจะกลับไปที่ของมันที่ถูกต้องนะฮะตรึบนะฮะเราก็จะฟังจาก YouTube เหมือนเดิมนะฮะโดยที่เราจะให้ทั้ง2ตัวเนี่ยนะฮะใช้หูฟังนะฮะของตัวเองนะฮะสำหรับ HTC นะฮะเราก็จะใช้ HTC เนี่ยคู่กันไปเลยนะฮะให้มันจบกันไปนะฮะ LG ฮะ Bang and Olufsen นะฮะเราจะใช้จากเพลงเดียวกันฮะคือเพลงยังของวง The Flamingo ในการทดสอบนะฮะสายเข้ามาดูดีเหมือนกันนะสำหรับ LG นะฮะสายทำดูดีเลยทีเดียวอ่ะ มาเราจะเริ่มฟังจาก LG ก่อนนะฮะก็มีการบอกเลยว่าคุณสามารถได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นในการผ่านทาง Hi-Fi Quad DAC นะฮะเปิดเลยฮะ ทุกอย่างออโต้ฮะไม่ต้องทำอะไรเยอะซัดมา เริ่ม ตอนที่ HTC 10 มาเนี่ยคุณจะเห็นว่านดุดแบบกรี๊ดลั่นขนาดไหนนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับเหมือนกับ HTC U Sonic ได้นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย เหมือนกับจูนนะฮะเหมือนจูนหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะเพราะนี่คือจูนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองฟังเพลงด้วยกันดีกว่านะฮะ โอ้โห มันคนละเรื่องเลยอะฮะคุณผู้ชมฮะมันคนละเรื่องเลยอะ คือไอ้นี่แบบเบสมาแบบตุ้มตามอาจจะเป็นเพราะหูฟังมันดีมากด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือ ถ้าคุณซื้อ HTC U Ultra คุณจะได้หูฟังอันนี้ไปแล้วเสียงแบบโอ้โหอลังการมากแล้วเขาบอกว่าพี่เนี่ยมันไม่มีรูเสียบหูฟัง 3.5 เนี่ยแต่คุณเชื่อเหอะว่าคุณถ้าคุณได้ลองหูฟังตัวนี้แล้วคุณจะไม่อยากไปใช้หูฟังอื่นที่มันเป็น 3.5 เลยคือเสียงดีมากๆนะฮะ โหไร้กาจมากฮะเสียงไร้กาจมากจริงๆสุดยอดฮะสุดยอดจริงๆก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องเสียงเนี่ยดุดเทใจให้ทาง HTC มากกว่าละกันนะฮะต้องบอกว่า ให้เลย HTC นี่เสียงมัน อลังการจริงๆนะเรื่องกล้องผ่านไปฮะเรื่องทุกอย่างผ่านไปการใช้งานเนี่ยความเร็วก็ไม่ต่างกันมากหรอก HTC จะเร็วกว่าเล็กน้อยนะฮะ Second Screen นะฮะคุณพอใจหรือยังนะฮะแล้วก็เรื่องเซ็นเซอร์อะไรไม่ต้องห่วงนะมือถือแบบนี้ครบหมด ทุกอย่างนะฮะแล้วคุณล่ะชอบตัวไหนมากกว่ากันนะถ้านดุดถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันคือถ้า HTC ตัวเนี้ยได้เลนส์กว้างแบบ LG V20 นะ ก็คือดีกว่าแบบอลังการมาก อีกอย่างหนึ่งถ้า LG V20 ก็คือมีจุดเด่นก็คือสามารถใส่ 2 ซิมได้และเพิ่มเมมได้แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ได้ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกัน และไอเลนส์วายของเขาเนี่ยแหละนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันคือเอกลักษณ์เลยครับคือความเจ๋งของเขานะฮะ HTC ตัวนี้ก็มันก็เหมือนแบบเป็น HTC 10 ที่ออกแบบใหม่ให้มันดูแบบสวยงามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ดูดีขึ้นเสียงเพลงนะฮะยังคงไว้ลายเลยฮะดูดีเลยทีเดียวแบตเตอรี่ทั้ง2ตัวนะฮะไม่อยู่ในเกณฑ์ทนอะไรมากมายนักทั้งคู่เลยนะฮะใครที่คิดไปว่าจะใช้แบตอึดทั้งวัน2ตัวนี้ไม่ใช่คำตอบของคุณแน่นะมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะฮะทั้งคู่เลยก็แต่ละตัวมีจุดเด่นแตกต่างกันนะฮะคุณชอบอะไรคือจะบอกเลยว่าอันนี้จะบอกเลยนะว่าถ้าใช้ตัวนี้เราก็รู้สึกว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราก็คือสมบูรณ์แบบเหมือนกันแต่ถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราคิดถึง LG V20 ตัวนี้มากๆเลยเพราะว่าตอนนี้มีคนขอซื้อต่อไปแล้วเรารู้สึกเลยว่าถ้าคุณต้องการจะไปเที่ยวคนเดียวเลนส์กว้างของมันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ultra wide ของเขาเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบได้รับประสบการณ์ที่มันแบบแปลกใหม่จริงๆอ่ะ นะฮะแต่พูดไปก็คงไม่เข้าใจนะฮะอ่ะเรื่องเสียงก็อย่างที่พูดไปนะฮะ B&O ก็ออกเน้นแบบเน้นใส่รายละเอียดดีหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้สนั่นหวั่นไหวอะไรนะฮะส่วน HTC นี่ก็เน้นกระหึ่มนะฮะเหมาะกับชาวร็อกอย่างรุนแรงมากๆนะฮะอ๋อลืมบอกนะในกล่อง HTC จะมีเคสแถมมาด้วยนะฮะแต่ว่าก็ปกป้องอะไรไม่ค่อยได้หรอกฮะก็ใส่ไว้งั้นนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะขอล่ำลาไปเท่านี้ฮะนี่คือ HTC U Ultra นะฮะและ LG V20 ฮะขอบคุณมากฮะที่รับชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ